สวัสดีครับ ผมน้ำเหนือเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมได้สร้าง dark baroness ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทำตัวของเธอในเวอร์ชันนี้ครับ ก็อันนี้ก็นะด้วยขั้นตอนแรกของผม ผมก็ทำไปแล้วนี่ครับ ตัวของเธอแบบนี้ส่วนผมเนี่ยก็จะทำแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ก็กดไปเลย ก็คือผมก็ทำแบบ baroness ปกติ แล้วก็ให้กลายเป็น dark baroness ที่เราคุ้นเคยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเราเคย ผมก็เคยทำ dark baroness เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวของเธอใส่หมวกกับหน้ากากกันแก๊สนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยผูกเธอก็ได้กลายเป็น endoskeleton สมบูรณ์แบบมวยเป็น endoskeleton P800 ในเวอร์ชันผู้หญิง และเนี่ยครับก็คือผลลัพธ์ของผมก็เสร็จแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย